บัวบาน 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 เมงกะเลีย บัวบาน บัวบาน เมงกะเลีย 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 บัวบาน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 เมงกะเลีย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 
พ่อหมอ เห็นภรรยากับลูกผมหรือยังครับ
เห็นในเหวลึกล้ำเหลือกำหนด
เขายังไม่ตายใช่ไหมครับ
เอ็ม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 ลูก เอ็มลูกเอ็มฟื้นมาหาแม่สิลูก
พ่อหมอพ่อหมอพ่อหมอ ลูกสาวผมเป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรหรอก นั่น ฟื้นแล้ว
เอ็ม เอ็มเอ็มเอ็มลูก เอ็มหรือเมกาเลียลูก
คุณแม่ คุณพ่อ เกิดอะไรขึ้นคะ
หนูเอมมีจิตใจห่วง และพะวงถึงหนูเมงกะเลียมาก เธอจึงมาขอใช้ร่างหนู เพื่อบอกผ่านไปยังคุณพ่อ ถือว่าหนูได้ทำบุญให้กับวิญญาณผู้น่าสงสาร
โอ้ลูกเอ็ม ทำบุญเหรอคะพ่อหมอ
พ่อขอบใจหนูมากนะ ที่ทำให้พ่อได้ติดต่อกับเมงกะเรียได้ พ่อเสียใจนะ ที่เมงกะเรียได้จากเราไป พ่อจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เมงกะเรียเพื่อเขาจะได้เกิดมาเป็นลูกพ่ออีกครั้งหนึ่ง
โธ่น้องเมงกะเลีย เอมยินดีนะคะที่จะให้น้องมาใช้ร่างของเอมเพื่อพูดคุยกับคุณพ่อ
พ่อหมอ ผมอยากติดต่อบัวบาน
ได้สิ ไม่มีปัญหา บัวบาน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 
นัตยานัตยานัตยา นัตยานัตยาเป็นอะไรนัตยา พ่อหมอพ่อหมอ นัตยา
คุณแม่
นัตยา
คุณแม่คะ
นัตยา
คุณแม่
เธอมาแล้ว
คุณแม่
นัตยา
คุณแม่ คุณแม่คะ
ต้นไม้เราบ้านเราป่าเราฟ้าเราไม่สับสนวุ่นวาย